พี่หญิงทันนะครับผม นี่น้องหญิงก็เด็ดมาแล้วนะนี่ ยอดอ่อนเลยนะ ครับพี่
ลูกนั้นอ่ะ
ลูกนู้นเหรอ
ใช่ที่จะเอาไปฝากแม่ของน้องหญิง
จะไปฝากแม่ของน้องหญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้พี่หญิง เดี๋ยวหนูขึ้นไปปีนนะ
ค่ะ
ก็อยากจะลองเก็บนะ น้องอยู่พอไปปีนเอาท่าสีละน้องอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดาChannelเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้พาพี่หญิงน่ะลงมาไล่นะครับผมก็ไม่ได้ไม่ได้ลงมาคนเดียวนะครับผมก่อนหน้านี้น้องหญิงน่ะก็ได้มาหาผมด้วยนะ มาหาผมแล้วก็มาหาพี่หญิงด้วยนะ ก็ผมเนี่ยก็ชวนน้องหญิงน่ะลงมาด้วยนะ ลงมาไล่แล้วก็กะว่าจะมาเก็บผักเลยนะทุกคนก็มามาเก็บผัก ผักกูดนะที่อยู่ริมน้ำนะทุกคนแล้วก็มาเก็บมะละกอเพื่อจะไปขายนะครับผมมะละกอเนี่ยกิโลละเจ็ดบาทครับตอนนี้ก็พอได้อยู่นะ แล้วก็ผักกูดเนี่ยเราจะ นำอ่านำกลับไปกินนะไปปรุงอาหารนะก็จะจะจะผัดเป็นเจให้อ่าพี่หญิงกับน้องหญิงนะครับผม ก็โอเคทุกคนตอนนี้อ่าผมก็อยู่ในไร่ของน้านะ เดี๋ยวจะอยู่กับอ่าพี่เดนด้วยนี่น้องเดนนะครับผม นี่ก็มีหลายท่านเออหลายคนเลยนะ
เล่นดี
พี่เดนสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วกินขนม
เดี๋ยวครับดีๆครับดี
ครับ นี่ก็หน้าตาแบบ <laughs> จิ้มลิ้มแล้วก็โซนมากทุกคนหน้าตาเลอะมาก โอเคทุกคนตอนนี้อ่า เราก็อยู่ที่ไร่นะเดี๋ยวเรานะจะไปเก็บผักกันนะแล้วก็มีพี่หญิงแล้วก็น้องหญิงด้วยนะครับผม นี่ทุกคนก็พี่หญิงก็แต่งตัวแบบธรรมดาชาวบ้านชาวบ้านธรรมดานะ นี่แต่น้องหญิงนะก็แต่งชุดกะเหรี่ยงมานะก็มาเที่ยวหาผมที่บ้านนะพอดีแล้วผมจะลงไร่ก็เลยพาน้องหญิงเนี่ยมาด้วยนะ ก็ ผมผมเนี่ยได้ถามท่านนะว่า ภาษาไทยเนี่ยก็พอพอฟังได้ไหมพอพูดได้ไหมก็ท่านบอกว่าท่านเนี่ย ฟังออกทั้งสองภาษานะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยแกพูดไม่ค่อยแข็งแรงนะก็พูดได้บ้างแต่ส่วนใหญ่จะพูดกะเหรี่ยงเยอะกว่า น้องหญิงก็เหมือนกันนะเขาบอกฟังออกก็พูดไทยได้นะแต่ส่วนใหญ่ในเมืองเขานะก็จะ คุยกะเหรี่ยงกันมากกว่านะ อันนอชิเกะเนาะ เนาะพริกขี้หนู อ่า นี่จะเป็นพวกสวนพริกขี้หนูแล้วก็ ต้นผูนะที่น้าปลูกไว้นะก็คือมาเช่าที่ที่นี่นะ ก็มีเจ้าเปามาด้วยทุกคน เออเยอะแค่เข้ามา ทุกคนดูดิมีเห็ดโคนอยู่นะเมื่อไหร่ก็อยู่เขาอ่ะเชื่อไม่เชื่อเด้อเขาคนเดียว เนี่ย เห็ดโคนทุกคน เนาะนี่ไงโอ้เน่าหมดแล้วเนาะนี่ เขามีคนเหยียบโดนเนี่ยทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง นี่โดนเหยียบหมดแล้วนะนี่ โอ้โห ก็คือทำแกงก็ได้อยู่นะทุกคน อยู่แค่เขาเห็ดโคนเยอะมั้ย อยู่แค่เห็ดโคน อ๋อ แบบว่ามองไม่เห็นอย่างเงี้ยทุกคน เหยียบโดนนะโหขึ้นเป็นแถบเลยอะ อืม หาดูรอบๆก่อนนะทุกคน อืมได้แกงหม้อหนึ่งเลยอะ โห เหมือนใกล้จะเน่านะถ้าเรามาเจอเมื่อวานนะดอกกำลังสวยนะ อืม น่าทำแกงอันนี้มากทุกคนแกงกระเจี๊ยบนะ ขึ้นเป็นกลุ่มตรงนี้เลยนะ หาดูแถวนี้ก่อนนะ เผื่อจะเจอสักหมู่หนึ่งนะทุกคน แต่ว่าดินมันชื้นนะน่าหามาก คงจริงไปนั่นละ นู่นไปนู่นแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะพาท่านเนี่ยเก็บผักแล้ว หาเก็บมะละกอนะเพื่อจะไปขายนะทุกคน บรรยากาศวันนี้สวยมาก อากาศดีมากเลยนะ นี่ โหเจ้าเป่านี้ไปลงเล่นน้ำมาแล้วนะ เมื่อ เดี๋ยวเข้าเชียร์ ฮะ ก็เอ้ยนี่อีกดอกหนึ่ง ดูสิโดนกินหมดแล้วสองดอก โดนอะไรกินไม่รู้เอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งทุกคนสวยนะตรงนี้ เหมือนมันโดนอะไรกินไม่รู้สามดอกนะทุกคน โอ้ยสี่ดอก โอ้โดนหนามเกี่ยวเลยทีนี้ เมื่อกี้เจอเห็ดนะทุกคนแล้วพื้นที่มันเต็มนะ โอ้ ถ้าเราเจอตั้งแต่เมื่อวานดอกมันสวยนะเห็ดขนาดดอกกลางนะทุกคน โอ้นี่ หลุดไปเลยอะ เน่าแล้วอะทุกคนเนี่ย โซนนี้น่าจะเห็ดขนขึ้นเยอะนะ โอ้นี่อีก โหเน่าไปเยอะมากทุกคน โซนนี้มันขึ้นมันแถบนะสี่ห้าดอกเลยอะ เนี่ย เห็ดโคนทั้งนั้นเลยทุกคน โซนนี้ขึ้นเป็นแถบเลยนะ เมื่อหนึ่งเด้อเขาเชียร์ นู่นก็น้องๆไปตรงเอ้ย มีเอ่อหลานผมเนี่ยนะแล้วก็มี น้องๆเอ่อน้อง น้องสาวด้วยนะน้องสาวก็อยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วก็มีน้องหญิงพี่หญิงนะคะผม โอ้โหมีสี่ห้าดอกเลยเน่าเต็มเลย ไปเดี๋ยวเราไปเก็บผักกูดกัน เห็ดเนี่ยถ้าเราเจอเมื่อวานนั้นจะสวยมากนะชมพู่นะ แต่มันเน่าไปหลายหลายดอกมากไปน้องหญิง ไปเราไปเก็บผักกูดกัน
น้องลูกมาเยอะเข้าแหละ
เดี๋ยวละเกอ ท้องน้อยท้องน้อยท้องอยู่ท้องละแน่ รีบรีบรีบพ้องน้องจุนนะ
น้องได้ถ่ายวิดีโออีกอ่ะเนี่ย
เออน้องดูวิดีโอละบ่แม่ละ โหเจ้าปลานี่มาอีกแล้ว รีรีเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดู นี่อยู่เคยอะ เนี่ยเสียดายมากเลยเนาะดูดิน้ำหมดละ ถ้าเราเจอเมื่อวานนี่โอ้โหมีดอกนี้ด้วยน่ารักมากเลย ไป เดี๋ยวพาเขาไปเก็บผักกูดกัน เรียกมือ โอ้โหท่านนี้ก็สนใจเห็ดนะก็มองดูเห็ดรอบๆนี้นะ พอเห็ดนี้อ่าเราต้มจืดเนี่ยอร่อยหวานนะทุกคน หืมเจ้าเป่านี่ขี้เล่นมาก มือลิเนาะเนาะคุณภูมือชีว่าพ่อทานภูมือชีเนาะ <coughs> เหมือนท่านเนี่ยจะชอบอะไรแบบนี้นะเหมือนท่านพี่หญิงเนี่ยจะชอบอะไรแบบนี้แบบธรรมชาติอย่างนี้นะ มีพี่ๆมาเม้นว่าให้พาพี่หญิงเนี่ยไปเซเว่นบ้างนะ เพื่อไปเปิดหูเปิดตาแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ อ่า ให้พี่หญิงเนี่ยดูโทรศัพท์ด้วยนะ สอนแบบเล่นโทรศัพท์ดูวิดีโอที่ผมถ่ายพี่หญิงนะ จะดูว่าเขาจะตื่นเต้นแค่ไหนนะคะผม โหยอดงามๆเลยอะ นี่สวยมาก พอดีเลยเดี๋ยวผมจะไปผัดให้ พี่หญิงกินนะ พี่หญิงทันนะคะผมนี่น้องหญิงก็เด็ดมาแล้วนะนี่ ยอดอ่อนเลยนะ ไปครับทุกคน เราได้เก็บผักกุดมานะ ก็ได้เห็ดมาเพิ่มหน่อยนะ เมื่อก็ชูยัวผักกุดเด้อ นี่ได้กามหนึ่งทุกคน เมื่ออยู่ในเขาเด้อ น้อง อยู่ในเขาเด้อ ให้อยู่เลย นี่ทุกคน แต่ว่ามันยังพอกินได้อยู่นะ ถ้าเราเจอเมื่อวานสวยๆเลยอะ เดี๋ยวเราต้องไปขุดดินออกนะ เดี๋ยวจะทำเป็น แกงจืดเจนะทุกคน ให้น้องหญิงได้ทานนะ กับพี่หญิงได้ทานนะ ไป บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราก็กลับไปไร่เราจะไปเก็บเอามะละกอขายนะ เดี๋ยวไปเก็บมะละกอกันอีกทุกคน แต่มะละกอเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเองนะ ส่วนพี่หญิงกับน้องหญิงเนี่ยก็นั่งอยู่ในกระต๊อบนะทุกคน นั่งเด็ดผักกุดไปทำแบบว่า ขุดเห็ดไปนะ ส่วนผมเองก็จะไปเก็บมะละกอเพิ่มนะทุกคน ให้หารายได้สักหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็มีพี่ๆบางคนถามถึงน้องมีบุญนะ น้องมีบุญน่ะ วันนี้น่ะอยู่ที่บ้านผมนะ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปหาน้องมีบุญเหมือนกันนะ ก็จะพาน้องหญิงน่ะขึ้นไปหาน้องมีบุญเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้คือ ได้อาบเหงื่อนะทุกคน ร้อนมากตอนนี้แดด โอเคทุกคนเดี๋ยวผมนะก็จะ ถ่ายพี่ได้ดูตอนที่ท่านเนี่ยได้เด็ดผักเด็ดอะไรนะ เหมือนเขาจะชอบธรรมชาติแบบพื้นบ้านแบบนี้มากๆเลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้กลับมาถึงไร่ตรงกระต๊อบนะ ก็คือพี่หญิงเนี่ยได้ขอกินหมากก่อนนะ เดี๋ยวจะนั่งคุ้นเห็ดกันนะทุกคน เดี๋ยวขออ่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอไป แกะหมากให้พี่หญิงก่อนนะกับน้องหญิงนะ เพราะว่าขอทานหมากกันก่อนนะ ได้แล้วเมื่อย เมื่อเท่าอ่ะ น้องที่ซื้ออุ้ยเสียเรียกเขามาที่เราแบบคนยังเบื่อ เฮ้ย น้อง
อืม
เลอะในเมืองพี่ในเมืองพี่หญิงเนี่ย เขากินหมากกันเยอะไหมอ่ะ
เยอะค่ะ
เยอะเหรอแล้วส่วนใหญ่อะเขาพูดไทยกันไหม
ไม่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะพูดแต่กะเหรี่ยงใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
น้องหญิงน้องหญิงก็พอพูดได้ใช่ไหม แต่ว่า พี่หญิงอ่ะกับน้องหญิงเนี่ยพูดไทยได้ชัดมากเลยนะตอนแรกคิดว่าแบบว่า จะพูด ไทยไม่ได้ก็เลยพูดกะเหรี่ยงซะส่วนใหญ่กับพี่หญิงเนี่ย
ค่ะ
พูดขาด้วยน่ารักมากทุกคน พูดแบบเพราะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเอามันนี่เคลียร์ท้องไทยเลยเพื่อน <laughs> น้องหญิง น้องหญิงอ่าต่อไปน้องหญิงก็คุยภาษาไทยกับพี่นะ พี่จะได้ไม่ต้องแปลให้ พี เอฟ ซี เยอะเขา พี เอฟ ซี เขาอยากฟังแบบเราพูดภาษาไทยมากกว่าอย่างเงี้ย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โหเสียงนุ่มอ่อนหวานมากเลยพี่หญิง ทำไมเนี่ยไม่น่าเก็บไว้เนาะ
ไปเลย
<laughs> น้ำไม่น่าเชียวเกอเชียวเกอ
แบบจะไม่เป็นไร
<laughs> ก็คือ เราพูดไทยบ้างก็พูดกะเหรี่ยงบ้างนะส่วนใหญ่พี่หญิงก็จะพูดกะเหรี่ยงเยอะกว่าไทยนะ เดี๋ยวมาอ้อมภาษาไหน เดี๋ยวมาไต่เสีย
อืม
เมื่อเอาเชีย
อืม
เหมาะอยู่แต่นี่มา
Các bạn chưaกูได้
อืม มาเว้ยเจ้านะจะโดนมือใช่ไหม
เออ
ต้องให้ระวังใช่ไหมอ๋อโอเค
เมลลี่ các bạn được chưa
เบอร์ก่อน
Bao nhiêu
นี่อ่ะเดี๋ยว
ฮะ
นี่อ่ะตัวเดียว อยู่ที่เชียเนาะ
บาลีบาลี
อยู่ที่ก็แน่
เออ
นี่ตัวเดียวน้ำอ้อมเขาเลย พี่หญิงจะกินอันไหนพี่หญิงเลือกเอาเลยนะ
พี่เอาอันนี้ค่ะ
นี่
พี่เอาอันนี้
พี่พี่แทนหนูไม่ได้พี่เอ่อพี่หญิงต้องแทนว่าพี่เอาอันนี้ค่ะ
พี่เอาอันนี้ค่ะ
หนูอ่ะต้องแทน กับพี่ว่าหนูแต่พี่อ่ะต้องแทนต้องแทนว่าพี่พี่หญิง
ค่ะ
เดี๋ยวหนูหนูแทนพี่เดี๋ยวหนู
ค่ะ
พี่ก็พี่ส่วนน้องหญิงก็น้องหญิงนะน้องหญิงเลือกชิ้นไหน อ่าน้องหญิง ไออันนี้หนูกินด้วยใช่ไหมให้กินเป็นเพื่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขากินกับ ใช้ใบพลูแล้วก็อันนี้ใช่ไหมพี่หญิงเอาไหม
เอาค่ะ
พี่หญิงพี่หญิงเอาแบบพลูนี้ น้องหญิงโอ้โหน้องหญิงนี่เตรียมไว้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเรากินมาเสร็จเนี่ย พี่หญิงไม่ต้องไปตามหนูนะเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปเก็บมะละกอแล้วก็เอาไปขาย
ค่ะ
ส่วนพี่หญิงก็นั่งเก็บผักกุดแล้วก็ เอ่อคุณเห็ดไปนะเดี๋ยวหนูสอนนะ เดี๋ยวน้องหญิงก็อยู่นี่เป็นเพื่อนพี่หญิงนะเดี๋ยว เนี่ยจะไปเก็บมะละกอขายนะ อืม ในเมืองนี่มีมีหมักหวานไหม
มีค่ะ
อืมหมักหวานก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องใช้พวกน้ำผึ้งไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็มีรวงข้าวแบบแห้งๆใช่ไหม
แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนด้วย
มียอดมะพร้าวอ่อนใช่ไหม โอ้ยเขาใช้อย่างนั้นด้วยเหรอ อืมไม่เคยกินเคยเจอไม่เคยกิน อืมอร่อยน่าจะอร่อยหวานมากนะ อืม อืม
เบิกอ่ะ
อร่อยมากแบ๊ะแบ๊ะ อืมสุดยอด
อืม
อุ้ย อืม ดีอ่ะ
อืม
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามนะผมก็จะไปเก็บมะละกอนะ ส่วนพี่
เดี๋ยว พี่ไปช่วยเก็บมะละกอด้วยนะ
ไปช่วยเก็บมะละกอด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว ผักเนี่ยค่อยมาเด็ดใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวหนูมาช่วยนะนั้นเอ่อพี่จะไปเก็บมะละกอด้วยใช่ไหมก็อยากไปดูกันเก็บมะละกอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้น้องหญิงก็ไปด้วยใช่ไหม
บายค่ะ
ไป โอเคทุกคนก็พี่หญิงเนี่ยก็อยากจะไปเก็บมะละกอด้วยนะก็อยากไปดูกันเก็บมะละกอนะเพราะพี่หญิงเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบว่า งานไร่อะไรพวกนี้เขาชอบมากนะจริงๆผมจะให้เขาเนี่ย เด็ดผักแล้วก็เก็บเห็ดนะขุดเห็ดแต่ว่าเขาอยากไปเออแต่ว่าพี่หญิงนะอยากไปด้วยผมก็เลยพาไปด้วยนะไป ไปน้องเดน ไปไปไปกับพี่หญิงไป
เนี่ยจริงๆแล้วคือชนะสัวมาค่ะ โอ้มะละกอน่าเก็บเหรอ
นะน่าเก็บมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงด้านล่างนะ
ลูกใหญ่นี่ไม่มีราคาหรอมามึง
ลูกใหญ่โลละสองบาทถ้าไม่ใช่มะละกอส้มตำนะ แต่ถ้าเป็นมะละกอส้มตำตอนนี้อยู่ที่เจ็ดบาท มือแกชิดูหนูมาอ้องชิดู
เออเดี๋ยวเราได้ใคร
อ๋อ กับพี่หญิง
มันแก่แล้ว
อยากกินตรงเนี้ยมันแก่แล้ว
ใครดิ
อันนี้มันแก่แล้วพี่หญิงอ๋ออันนี้อ่อนนะ อันนี้จะจะไปกินด้วยใช่ไหม
แต่ข้างล่างแต่ข้างล่างแก่ใช่ไหม
อืม
เนี่ยอ่อนๆนะ
โอ้มีอ่อนตรงนี้อีกนู่นอีกสองฟัก
อืม
นู่นนี่เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะพี่หญิง
ค่ะ
ทำไมเกลือท่าแน่ ลิเมื่อลิในเหลียวขึ้นในเววันในท่ายืนในเวในเกี่ยวขึ้นในเวนะ
ถ้าเธอมันมีเธอมัน
นี่มะละกอยาวลูกนั้นได้ละน้องสา
ใช่นู่นตรงนู้นก็ได้ได้รู้ว่านั่นน่ะ
มันได้หลายลูกอะ โหมะละกอสุกเยอะมาก
มะละกอไม่ได้กินนานแล้วมะละกอสุก
เราต้องไปไล่เก็บตั้งแต่ด้านล่างนู่นนะ
ไม่ได้กินมะละกอสุกนานละ
อืม โอ้ยมีตำลึงด้วย
อยู่สุดท้ายอย่างแค่นี้แค่เธอ
แกงจืดตำลึงใส่เห็ดน่าจะอร่อยอืม no พี่เดนบอก no โหมะละกอล้มด้วยทุกคน
มะละกอหัก
น้องลีลูกเป็นเหลืองหมูลูก
อืม
โอ้
นี่มองสาอาชาเชีย
อืม
เอ่อพี่หญิงอยากกินลูกสุกไหม
อยากกินค่ะ
อยากกินลูกสุกฝั่งนู้นพี่หญิงเดี๋ยวหนูไปเก็บให้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นน่ะต้นสวย เดี๋ยวหนูจะไปแช่ตู้เย็นให้นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จะจะล้มนะทุกคนลืมมาก <laughs> กับหัวฟาดแล้ว
อืม
ยอดตำลึงโอ้โหอ่อนๆเลย
อ๋อเลยชูดูแต่เด็กแม่ถ่ายรูปไปเลยวะ
เพื่ออะไร
นี่ไง
อันนั้นไหน
ต้นที่เราดูเม็ดมันเมื่อกี้ไง
อ๋อดูอ๋อไม่ใช่มันคนละต้นกัน
ใช่เหรอ
<laughs> มันไม่ใช่กระเจี๊ยบน้องสา
ก็ว่าต้นใหญ่ใบมันคล้ายๆกัน
<laughs> เนาะ
ใบมันก็ซากๆมันกันไม่ใช่หรอ
ใช่แต่มันไม่ใช่ต้นกระเจี๊ยบ
อืม
แต่เนี่ย เห็นแม่เด็ดใบอ่อนๆเนี่ยไปลนไฟอ่อนๆนะแล้วก็เอาไว้พกขาเวลา
เขาค่ะ
ปวดใช่พกคบขา โหมันละกอเริ่มงามแล้วทุกคนนู่นแขกนวลนะ มื่นเออน้องหมูแทงชูอ้อชี โอ้โห ก็คือน้องหญิงน่ะเก็บแตงจะไปกลับไปกินเนื้อทุกคน มันมีบางลูกที่สวยๆนะทุกคนนี่
สาวจอช่วยได้
โย่เมื่อ โอ้อันนี้เสียแล้วไม่เอาละ นี่ ไป
โอ้โหน่าเจ็บเลย
เมื่อเนี่ยอยู่โชเชียในใครสั่งสีละอ่ะ ในใครในโลในพือสีละอยู่โลเลย ลิ ใครชี้โลชี้มือโลสีละ ผมบอกว่า ชวนคุยได้นะอยากคุยแล้วก็คุยไปเลยนะ อืมมีอันนี้ฝักนะทุกคน ฝักออกดอกอะ นี่ ออกดอกแล้วทุกคน พี่เดมานี่ นี่ อันนี้ขมิ้นนะทุกคน อายุนะ ขมิ้น อยู่นะเนาะขมิ้น
อืมขมิ้น
ขมิ้นนะสิเอ่อ พอกหน้าเชียเนาะอาติเมอร์มิเซอร์เชีย
อืมใช่เหรอ
อ๋อก็คือเอ่อขมิ้นอะในเมืองเขามีนะเขาจะไว้พอกหน้าด้วยทุกคน ลิ มือลิ แล้วก็เริ่มออกลูกแล้วทุกคน โอ้ สวยๆเลยนะ ไป เดี๋ยวจะไปเก็บลูกสวยๆให้พี่ยิงฝั่งนู้นเลยนะ ลูกชัวก็นะโอ้ ดูดิมลีเอาท่าลูกนะชัวก็ โหน้องน้องหญิง แต่มันไม่มียานะเพราะไม่ได้ฉีดยานะทุกคนคือน้องหญิงเนี่ยกินสดๆเลยนะ นี่ ไป ไม่เป็นไรน้องหญิง เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกไปแล้วนะก็ล้างพวกขี้ดินออกได้อยู่ อองซิลันเนาะ เห็นต้นมันอย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าบางลูกเนี่ยยังทานได้อยู่นะ นี่ ยังทานได้อยู่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเก็บไปฝากเนี่ยนะ จะเก็บไปฝากอ่าคนลับแลนะทุกคน น้องหญิงมาเร็ว นู่นนู่นทุกคน ลูกสวยๆนะข้างบน
น้องจินดา พี่อยากกินลูกนั้นอ่ะ
ครับพี่ ลูกนู้นเหรอ
ใช่พี่จะเอาไปฝากแม่ของน้องหญิง
จะไปฝากแม่ของน้องหญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้พี่หญิงเดี๋ยวหนูขึ้นไปปีนนะ
ค่ะ
โอ้โหสวยมากเลยพี่
ลูกนั้นน่ะ
กลมๆใหญ่ๆนะ
ค่ะ
อุ้ยพี่หญิงมีหนูตายด้วยอะ อย่าไปเหยียบมันนะ
ค่ะ
นี่ บอกน้องหญิงด้วยนะให้ห่างๆจากหนูหน่อย
ค่ะ
พี่หญิงพี่หญิงถือกล้องให้หนูได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะไว้สอยหนูหวานหน่อยนะ
ค่ะ
นี่พี่หญิงถืออย่างนี้นะเดี๋ยวหนูเอาไม้สอยโอเคทุกคนก็คือตอนนี้เราหาไม้ไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะไปเอาบันไดน่ะปีนขึ้นไปเ
ค่ะ
ตั้งที่ไหนไหนกัน
อานะทุกคน ถ้าเราสอยกับไม้อะคาดว่ามันน่าจะช้ำนะเดี๋ยวจะหาลูกสวยๆเลยทุกคน
อายุไม่ได้นี้
นู่นเลยนะ
เขาบอกก็ยี่สิบสามแต่ยี่สิบห้าสามสิบ
นู่นเลยทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมนะก็จะไป
ใช่ค่ะแต่อายุเนี่ยเขาที่
เอา บันไดเนี่ยขึ้นไปเก็บมะละกอนะคะผม
ยังขึ้นไหม
นี่ทุกคนก็องค์หญิงเนี่ยอยากจะปีนต้นมะละกอเองนะก็คืออยากเก็บด้วยมือตัวเองนะทุกคนก็คือจะไปฝาก
ขึ้นไม่ได้นะ
แม่ของพี่หญิงนะเอ้ยแม่ของน้องหญิงนะทุกคน ก็ไปฝากชาวลับแลนะครับผม เออน้อง น้องก็ค่อยขึ้นนะเดี๋ยวเราจับบันไดให้
ค่ะ
ดิ
ขึ้นมานะ
มือมอไทยเนี่ยเวเด ก็อยากจะลองเก็บนะ น้องโยพาไปปีนะถ้าสีละน้องโยโยยู พาไปปีนะ เดี๋ยวผมไปจับแม่ ท้องได้โทษแล้วน้อง น้อง
อืม
ท้องได้ เนี่ยโอ้โหได้มาแล้วนี่ไง โยกควายลง รับไม่ได้ทุกคน ไม่ช้ำนะ เดี๋ยวค่อยไปล้างอ่ะโอ้โหแข็งมากทุกคน ไม่ช้ำนะ นุ่นๆได้ค่ะ สามแม่เชียร์ น้อง สามแม่เชียร์ <laughs> เขาไม่เอ่อท่านเนี่ยไม่กลัวเลยนะ จะเก็บอีกลูกหนึ่งฮะ โอ้ยเก็บเก็บลูกดิบมันด้วยทุกคน ได้มาแล้วลูกดิบ เนาะก็จะลองไปอ่ะมันถอยเนอะเนาะ จะลอง เนาะ พี่พี่ยิงลงมาเลยเดี๋ยวหนูหนูเดี๋ยวหนูเนี่ยไปปีนเอง พอละเดี๋ยวเขาว่าเดี๋ยวพี่พี่ เอฟ ซี เขาว่าว่าหนูใช้พี่เองนะ เดี๋ยวหนูไปเก็บเอง โอเคทุกคนตอนนี้ก็พี่หญิงเนี่ยอยากลองเก็บมะละกอด้วยตัวเองนะ นี่ก็เตรียมตะกุนตะกร้ามาด้วยนะเดี๋ยวจะเอาลูกสุก สี่ห้าลูกแล้วก็ จะเอามะละกอดิบเนี่ยมะละกอดิบเราจะนำไปขายนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมนะก็จะขอปิดคลิปนะก็เดี๋ยวผมนะก็จะเก็บมะละกอ ดิบนะไปขายนะก็พี่หญิงนะได้ลองปีนต้นมะละกอนะด้วยบันไดนะทุกคนเขาเก็บได้มาลูกสุกสองลูกนะเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บเพิ่มอีก โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ